จริง
โอ้ย
เบาๆเบาๆ
เออดูใกล้ๆเนี่ยเออเป็นอันนี้คือไม่ใช่น้ำไอ ก็เป็นน้ำแบบกัน
สวัสดีค่ะ <laughs> ผมกลับก่อนเด้อบนนะพวกพี่ๆผมกลับก่อนนะครับ กลับแล้วเดี๋ยวผมจะไปป่วนอยู่บ้านนะครับ จริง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  เบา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  คึกมากเลยค่ะแม่แม่ เดี๋ยวกลับไปบ้านนี้โอ้โหแม่แม่ รอชมได้เลยนะคะ โอ้โหมีแต่คนบอกว่าทำไมตัวใหญ่จังเลยนี่1 ปี 5 เดือนนะคะ1 ปี 5 เดือน <laughs> ตัวบักเอฟเลย ถึงบ้านแล้วครับผมใกล้จะถึงบ้านแล้วผมพร้อมป่วนมากเลยไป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 คุณแม่คุณลูกไป กะลิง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  ไม่เป็นเสียงกระดิ่งไม่เป็นอันตรายกับน้องนะคะแม่แม่ขา
เอาไหม เอา ครับ ลุง
ดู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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดื้อร้ายอะไร ปักคำ
คุณแม่บอกมาถาม
อะไรอย่าดื้อร้าย
ไปมา ลุง
มึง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 จับหูจับหูแล้วจับหูแล้ว จับหูแล้ว เติมพลังแล้วครับเติมพลังต่อครับถึงบ้านแล้วก็เติมพลังต่อเลยนะครับ
กลับเร็ว
<laughs> ไปพัก เอาคุณแม่บ่กินน้ำเด้
สวัสดีครับเดินทางมาถึงบ้านแล้ว มาแอบกินต้นสับปะรดต่อโอ้ย ฟินแท้หัวหน้า ฟินมากครับ โอ้โห เอา แซ่บป่ะ ยืนกินแบบฟินๆสไตล์มิ่งมงคลหลังจาก หายป่วยนะครับผมทานต้นสับปะรดอย่างฟินเลย พ่วนนะชูเขียวอีก อู้อู้ ไม่อยากทานอะไรอยู่ตรงนี้ครับเด็กดื้อครับ ดูสายตาเหมือนจะง่วงแต่ไม่ใช่นะครับผม เขินเขิน เฮ้ยอย่ามาถ่ายนะคนกำลังกินนี่แหม คนกำลังฟินฟินนี่แหม มึงวะ ผมกำลังแซ่บนะครับพ่อ เดี๋ยวมาถ่ายผมนะครับ โอ้โห ฟินนี่ลิ อร่อยไหมครับ เอา อ้ำ อ้ำ เอ้ย มึง ยำนะ ยำเป็นตาแซ่บคัก กินหญ้า กินสับปะรดนะครับ โอ้โห อุ้ย โอ้ กินยังคือสิทธิ์แห้งเดีย สิทธิ์แรงมาก อ้ำ เออ เอา ฮึบ ฮึบ ดู กินแบบอร่อยมากครับ กินต้นสับปะรดไปหมดเป็นกอๆ แล้วนี่ หิวครับ ผมหิวครับ ตอนนี้ก็คือยังงดผลไม้อยู่นะครับ รอดูอาการสัก 2 ถึง 3 วันนะครับ เพราะว่าคุณหมอยังให้ทานยาครับ มื้อนี้มื้อสุดท้ายบ่ ดูตา แม่ๆ บางท่านว่าอยากเห็นตาช้างว่าเพิ่นเป็นจั่งใด นี่นะครับ สดใสมากครับ เนี่ย ดูครับ โอ้โห ดูใกล้ๆ เนี่ย เออ เป็นอันนี้คือไม่ใช่น้ำไอ เขาเป็นน้ำแบบกันฝุ่นนะครับ เขาเอิ้นหยังวะ น้ำหยังเนี่ย ไว้กันฝุ่นเข้าตานะครับ ถ้าเป็นคนนี้คือฝุ่นเข้าตาได้ แต่ช้างไม่มีนะครับ แบบเขาจะมีอะครับ น้ำเหนียวมา โอ้โห มายืนกินเซย กินคัก เอา โอ้โห ไม่ไปไหนเลยนะครับแม่ๆ คือว่าได้กินต้นสับปะรดนะครับ อยู่นิ่งเลย ดู อร่อยมาก ทำสายตาแบบหวานๆ ด้วย โอ้โห แซ่บครับ แซ่บครับ แม่ๆ ก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พบกันคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอา ตาหวาน ตาหวาน ตาหวานให้แม่มึง ตาหวานหน่อย อื้อหือ